คั่นเนื้อคั่นตัวรู้สึกร้อนวูบวาบเวลากินอาหารจะร้อนวูบวาบปั่นป่วนแสดงว่าภายในเนี่ยมีลมมีอะไรอะร้อนตีขึ้นมาแต่ปลายประสาททุกอย่างปลายมือปลายเท้าปลายแขนปลายขาเลือดหนืดเลือดแข็งคือเลือดไม่เดินอ่าแสดงว่าภายในตัวเนี่ยมันจะร้อนนะคะภายในตัวมันจะร้อนมันเกิดจากการกินอาหารกินอาหารทุกอย่างมันปั่นป่วนในตัวแล้วมันพยายามจะส่งสารอาหารไปยังปลายประสาทนะคะแต่ปลายประสาทเซลล์มืออะไรพวกนี้ค่ะอาจจะมีเส้นเลือดที่ติดที่แข็งที่เหนียวเพราะฉะนั้นมือเท้าปลายมือปลายเท้าส่วนด้านบนหัวจะตื้อจะมึนนะคะหัวมึนมือจะเย็นนะคะเท้าจะเย็น เท้าจะตึงจะเย็นจะบวมนะคะแต่ในตัวร้อนดังนั้นแก้ยังไงถ้าตัวตึงหัวตึงยังไงต้องไปนวดเพื่ออะไรเพราะอะไรที่มันแข็งส่วนปลายอ่ะหัวมันก็แข็งใช่ไหมเรานวดให้เส้นเลือดมันคลายให้มันยืดหยุ่นนะคะมือข้อมือตรงนี้ค่ะนวดให้มันยืดหยุ่นนะคะจริงๆนวดทั้งตัวแหละแต่ขอเน้นปลายปลายหัวนิดนึงปลายเท้าปลายมือเท้าเนี่ยมันเส้นเลือดกว่ามันจะไปถึงนะคะเส้นเลือดจากหัวใจการสูบฉีดของเลือดกว่ามันจะไปเลี้ยงถึงอย่างเงี้ย พอเลือดพวกนี้ค่ะมันคลายตัวหมดแล้วนะคะ กินอะไรก็เข้าไปอ่ะมันจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายใช่อวัยวะส่วนปลายมันจะไม่ฝ่อหรือไม่ตายคนที่อวัยวะมือเท้าตายมือเย็นเท้าเย็นมือชาเท้าชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าเริ่มตายแล้วนะคะเริ่มเลือดไม่ไปเลี้ยงละนะเซลล์เข้าไปไม่ได้ละยังไงก็ต้องนวดนวดเพื่ออะไรเพื่อให้มันคลายนะคะคนเราบางคนนี่ไม่นวดเลยมันก็แข็งอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรากินอาหารเข้าไปมันไปเลี้ยงปลายประสาทได้กินน้ำเข้าไปมันไปเลี้ยงได้แต่ตอนเนี้ยทุกอย่างมันไม่คลายไม่ว่าพี่จะกินอะไรอ่ะมันก็ไม่ไปเลี้ยงแม้แต่ภู่หลานถ้าพี่กินเข้าไปบางคนนะอันนี้ลูกค้าตะวานี่ลูกค้าเข้ามาเนาะ ทำไมพี่กินภู่หลานมันเหมือนกับว่ามันสูบฉีดอยู่เฉพาะตรงกลางส่วนตัวมันร้อนอยู่ที่ตัวเนี้ยค่ะแล้วทำไมมือพี่เท้าพี่ยังเย็นอยู่เหมือนกันคือเลือดตรงปลายประสาทมือเท้าของเรามันไปไม่ถึงแสดงว่าเส้นเลือดมันตีบเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยมันตีบมันหนีบอยู่มันมีแบบพังผืดหนีบอยู่มันปีไขมันหนีบอยู่ยังไงอ่ะพี่ก็ต้องไปนวดเนาะไปนวดแล้วพยายามทานน้ำอุณหภูมิปกติไม่กินน้ำเย็นน้ำแข็งนะคะให้เลือดมันไหลอันนี้พอเข้าใจเนาะเพื่อปรับสมดุลร่างกายนะคะ